หลากหลายรูปแบบความเดือดร้อนของชาวบ้านที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะคะ เรื่องหนึ่งเป็นความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นจากฝนฟ้าการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลค่ะ หน้าฝนแบบนี้ลมพายุก็มีอยู่หลายจุดนะคะ และผลกระทบที่ตามมาก็อาจจะทำให้บ้านของกลุ่มเปราะบางหลายๆคน ผู้มีรายได้น้อยหลายๆคน ซึ่งสร้างกันก็ไม่ได้มั่นคงแข็งแรงอยู่แล้ว ก็อาจจะพังเสียหายค่ะ จุดหนึ่งชวนคุณผู้ชมเดินทางไปที่บุรีรัมย์นะคะ เครือข่ายชุมชนที่นั่นต้องเร่งช่วยกันซ่อมแซมบ้านเรือนของชาวบ้านค่ะ เนื่องจากว่าสมาชิกในเครือข่ายหลายคนอยู่ในสภาพที่มีพื้นที่อยู่อาศัยแบบเปราะบางนะคะ มีรายงานเข้ามาหลายจุดนะคะ ดิฉันให้ดูจุดหนึ่งที่บุรีรัมย์จุดนี้ค่ะ รายงานจากคุณธนาเดชตีระมาศวนิชนะคะ ที่นี่ก็คือที่ตำบลทะเมนชัยอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้แน่นอนว่าช่วยกันซ่อมแซมก่อสร้างนะคะ ในภาพนี่คือช่างฝีมือของท้องถิ่นแล้วก็คนในชุมชน ช่วยกันซ่อมบ้านให้กับคุณนฤทธิ์ซื่อรำค่ะ เป็นผู้พิการที่ไม่มีผู้พึ่งพิงนะคะ คุณผู้ชมวัย 60 ปีแล้วค่ะ เดิมทีบ้านจุดนี้ต้องบอกว่าเป็นผนังไม้แล้วก็ผุพังไม่มีความมั่นคงนะคะ ชาวบ้านก็เลยช่วยกันเปลี่ยนให้เป็นผนังคอนกรีตที่มีความมั่นคง แล้วก็มีความปลอดภัย เพราะว่าหน้าฝนแบบนี้ลมแรงค่ะ เป็นภาพหนึ่งในการช่วยเหลือกันระดับท้องถิ่นชุมชน ระหว่างคนในชุมชนนะคะ จริงๆยังมีอีกหลายจุดลองชมภาพกันหน่อยนะคะ นอกเหนือจากจุดนี้ยังมีการปักหมุดมาจากตำบลพรสำราญอำเภอคูเมืองตำบลสำโรงใหม่อำเภอละหารทราย แล้วก็ที่ตำบลสนวนอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ปักหมุดรายงานภาพเหล่านี้เข้ามาโดยเครือข่ายนักข่าวพลเมืองสภาองค์กรชุมชน จังหวัดบุรีรัมย์ คือที่มีการรายงานแบบนี้คืออยากจะให้เห็นถึงความร่วมไม้ร่วมมือของชาวบ้าน ที่ต้องบอกว่าเป็นแรงสำคัญจับมือกับหน่วยงานในท้องถิ่น จับมือกับพอช.สนับสนุนกลุ่มผู้เปราะบาง ให้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ